หลายคนนะครับถามผมมาว่าเราจะเลือกประกันชีวิตแบบไหน เพราะไม่รู้เลยว่าประกันชีวิตในอเมริกาเนี่ยมีกี่แบบ จริงๆแล้วนะครับ ประกันชีวิตในอเมริกามีอยู่ 2 แบบนะครับ แบบแรกเขาเรียกว่าแบบเทอม แบบเทอมคือเราจะได้เงินคุ้มครองที่สูง และจ่ายเบี้ยประกันที่ต่ำ แต่เทอมเนี่ยนะครับจะไม่มีเงินเก็บ ถ้าหมดสัญญาในระยะเวลาที่เราเลือก 10 15 20 30 ปี ไม่คุ้มครอง แต่ถ้านะครับเราคิดว่าเราอยากได้ประกันที่คุ้มครองตลอดชีวิต ไม่ว่าเราจะจ่ายครบสัญญา 10 15 20 แนะนำให้เลือกเป็นแบบถาวรนะครับ ซึ่งแบบถาวรมีอยู่ 2 แบบคือแบบ Whole Life กับแบบ IUL ซึ่งปัจจุบันนะครับ IUL Index Universal Life เนี่ยเป็นประกันที่ดีที่สุดแล้วนะครับ เพราะมันนะครับสามารถที่จะออกแบบหลากหลายได้ ถ้านะครับลูกค้าคนไหนสนใจอยากจะรู้เบี้ยประกันว่าเราจะออกแบบยังไงก็ติดต่อผมได้นะครับ ผมนะครับ Eddie พงษ์ทวีชนะอยู่ที่แอตแลนตาจอร์เจีย สหรัฐอเมริกา สวัสดีครับ